ไปเดี๋ยวเราเอาวัวไปปล่อยในไร่ครับ นี่วัวจะกี่ตัว4ตัวเลขตวงไปเนี่ย อ๋อขายไปแล้ว เหลือ4ตัว ปล่อย ข้างบ้านปู่เดี๋ยวเรากลับมาถูทำกับข้าวหุงข้าวกินกัน นะครับฝนก็จะแฉะช่ำๆหน่อยวันนี้ นี่ครับบรรยากาศ ชีวิต พื้นบ้านนะครับผม แถวบ้านผมนะ นี่เลย มันก็ไปง่ายนะเดินไปแหละเคยไปอ่ะ นี่ครับก็ เอาไปตรงในบ้านปู่ผมนะเพราะว่าเขามี ที่ก็คือเอาไว้ทำบ้านนี้แหละแต่ว่า ผมยังไม่ได้ทำไงก็เลย ปลูกหญ้าอยู่แล้วก็เอาวัวไปปล่อยนะครับ อันนี้เป็นทางในหมู่บ้านนะครับอันนี้ก็เป็นคอนกรีตเพิ่งทำใหม่นะคอนกรีต แล้วก็นี้ เส้นที่ไปบ้านปู่ผมนะผมที่เอาวัวไปปล่อย คอนกรีตตัวนี้ทำมา30 กว่าปีตั้งแต่ผม อยู่สมัยเรียนอ่ะ โหดูดิแต่ละบ้านนะครับ แต่ละบ้านเขาก็จะเป็นวัวแบบนี้เลย ถ้าเกิดใครไม่ชอบ ที่วัวผมนะผมบอกให้ คือเดินไม่ได้เลยพื้นที่ที่นี่ อุ้ย เดี๋ยวเราก็ถึงละอันนี้ก็เป็น ส่วนมากเขาก็เป็นพื้นที่หลังบ้านนะครับเขาจะ ล้อมรั้วเอาไว้ เลี้ยงวัวนะเสริม เนี่ยหญ้าเขาเยอะไงอย่างนี้เวลาหน้าฝนเนี่ย เขียวชอุ่มแต่ถ้าเกิดหน้าแล้งก็หน้าแล้งนะครับหญ้าไม่ค่อยขึ้นอ่ะ ต้องเอาฟางข้าว หลักๆทำไร่ทำนา ทำมันกัน วัวก็เอาไว้เสริมนะครับ เส้นนี้ก็เมื่อก่อนเป็นใน ลูกลังนะลูกลังอยู่นะนี่คอนกรีตลงแล้ว สัญจรดีขึ้น ขับรถ เมื่อก่อนคนไอ้ลูกลังมันก็ หน้าฝนนะ นี่แหละครับยังไม่ได้อาบน้ำเนี่ยผมมาเดี๋ยวรอ เอาวัวมาเสร็จปุ๊บเดี๋ยวกลับไป หุงข้าวกินนะครับอาบน้ำนี่นะบอกนี่เลย โอ้เย็นสบายเลย นี่อันนี้เป็นที่ของผมอยู่ในเนี้ยตรงเนี้ยที่เขาจะแบ่งกันแล้วก็ตรงนู้นทำบ้านเดี๋ยวเราค่อยเดินไปดู เดี๋ยวเอาวัวไปนู่นก่อน อันนี้เป็นที่ของปู่นะครับอันนี้ก็โอเคนะเพราะว่าถ้าเกิดเป็นเกษตรพอเพียงอะทำบ้านมุมตรงต้นกล้วยด้านนู้นนะครับ เพื่อนๆ ทำบ้านเสร็จปุ๊บแล้วก็ตรงนี้ก็ทำเป็นปลูกข้าว ปลูกพวกผลไม้นะสบายเลยตรงนี้มีน้ำด้วย น่าสนใจเพราะว่าติดกับถนน เป็นลูกรังตรงนี้แล้วก็คอนกรีตตรงด้านนู้นอะคอนกรีตไปยาวไปนู่นนะครับ นี่ แน่นอนเลยตรงนี้น่าสนใจ เป็นพื้นที่ของปู่ อีกทีหนึ่งนะแต่ว่าไม่ใช่ผมหรอกแต่ว่าดีอะพื้นที่ดีตรงนี้ เย็นสบาย ใครได้นะเนี่ยหรือว่ามุมเนี่ย มุมฝั่งซ้ายก็ได้ นี่ไง ดูข้าว ประมาณนี้ครับทางเข้าไร่เข้านาเนี่ย ทาง ไปนู่นนี่ก้าเขาก็ปลูกแล้วก็เดี๋ยวเขาจะถอนเป็นกำๆแล้วก็ ไปดำครับเขาเรียกว่าไปดำนา เนี่ยเมื่อก่อนผมก็เส้นนี้แหละ ผมก็เดินไปไล่ไปนาก็เส้นนี้แล้วก็ยาวไปนู่นเลย ประมาณสัก2 กิโล 2 กิโลก็ถึง ไร่ถึงนานะเพราะอยู่ไกลนิดนึง เนี่ยพื้นที่ดีมาก ใครมีเงินนะครับมีเงินแล้วก็ถ้าเกิดเขาขายน่าซื้อแถวเนี้ยก็ทำเกษตรพอเพียงเนี่ยดูต้นสักดิ โอ้โหต้นสัก ต้นสัก ใครเอาไว้ทำบ้านนะปลูก ขึ้นดีด้วย เราก็จะมาล้อมลวดไอ้ตัวนี้กันแล้วก็ เอาวัวมาปล่อยทุกวันนะก็หญ้าเขียวชอุ่มหน้าฝนด้วย แล้วก็กลับปล่อยพอตอนเย็นเราก็มาเอา ไปแค่นั้นเองเดี๋ยวมันก็เดินกลับนะครับเพราะว่า เดินทุกวันมันจำได้นะจำทาง ที่นี่พื้นที่นา อันนี้ก็เป็นที่อีกที่หนึ่งนะอันนี้ เมื่อก่อนผมก็มาเอาวัวปล่อยนี่แหละพื้นที่ใหญ่อยู่หลายไร่เลยอ่ะเขาก็ล้อมรั้วอยู่เนี่ย อันนี้ก็ปล่อยวัวสบายเลย ถ้าเกิดหญ้าตรงนู้นหมดเราก็มาปล่อยนี่ได้ เนี่ย แต่อีกที่หนึ่งนี่ที่พ่อซื้อไว้นะครับ ตรงนี้เลย มีแต่ไร่มีแต่ที่นะครับโซนเนี้ย นี่โอ้โห หญ้าก็เยอะอยู่นะเนี่ย ทางถึงหมดแล้ว เมื่อก่อนนี่ก็ลูกรังเลยทั้งเส้นเลย อันนี้ก็คอนกรีตยาวอะ ล้อมรอบ พัฒนาไปเรื่อยๆ 30 กว่าปี นี่ไง ถ้าเกิดจะทำบ้านผมทำตรงนี้แหละ ทำตรงนี้เลย แล้วก็เป็นร้านเป็นบ้านอะไรก็ว่ากันไป จุดเนี้ยเพราะมันเป็นสามแยกอยู่แล้วเนี่ย มีทางสองเส้น โอเคเลย สะดวกอยู่ เข้าออกง่าย เสาไฟสายไฟถึงจบ
มาเข้านี่เลย
นี่ไง เข้านี่เลย
ที่เขาแบ่งให้ตอนนี้คนละ
นี่เป็นบ้านปู่นะ มาเที่ยว มาเที่ยวหน่อย
จักใครไง จะคูณไปไหน จะคูณไปไหนล่ะ
มาอยู่บ้านแล้ว
ฮะ
โอ้